你好大家好สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ ในคาบนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้มาเรียนรู้วิชาภาษาจีนกันนะคะ กับเหล่าซือนะคะเหล่าซือชื่อสวนีย์ ไกลคุ้มนะคะ นักเรียนทุกคนที่โรงเรียนจะเรียกว่าหวังเหล่าซือ วันนี้เลยนะคะเราซือมีความรู้มามอบให้นักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะได้เจอกันในช่วงเปิดเทอม เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้มาเลยนะคะอี้ฮั่นหยู่ของนักเรียนชั้นป .3 ของเรานะคะ วันนี้เราซือจะมีอะไรมาฝากนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียบร้อยนะคะ สำหรับเรื่องแรกที่เราจะได้เจอกันในหนังสืออี้ฮั่นหยู่เล่มนี้นะคะ ก็คือ我最喜欢熊猫我最喜欢熊猫熊猫ตัวนี้แปลว่าอะไร熊猫แปลว่าหมีแพนด้า เพราะฉะนั้นบทนี้นะคะ จะเกี่ยวกับหมีแพนด้าหรือเกี่ยวกับอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราได้มาเรียนรู้กันนะคะ คำว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบ我喜欢ฉันชอบ妈妈喜欢แม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุ้ยแปลว่าที่สุด我ตัวฉัน我最喜欢熊猫ฉันชอบหมีแพนด้าที่สุดเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเรียนรู้生词คำศัพท์ในบทนี้กันนะคะ生词คำศัพท์ในบทนี้มีอะไรบ้าง นักเรียนลองเปิดในหนังสือนะคะ ในตารางคำศัพท์ของบทที่ 1 หน้า 82 นะคะ บทที่ 1ที่อีคือหน้า 82 นักเรียนเตรียมตัวเปิดนะคะ เปิดมาปุ๊บเราซื้อจะวันนี้นะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ก่อน ซึ่งในตารางคำศัพท์ เรื่องสัตว์มีอยู่สัตว์คำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์มีอยู่ไม่กี่ชนิด 2 ชนิด 3 ชนิดใช่ไหมคะ มี动物园มี老虎มี猴子老师ก็จะมีศัพท์ เกี่ยวกับสัตว์ชนิดอื่นๆมาให้ นักเรียนก็สามารถจดบันทึกไว้รอบๆข้างๆ ตารางคำศัพท์นี้ได้เลยนะคะ หรือมีกระดาษดินสอ นักเรียนก็เตรียมมาเพื่อจดบันทึกเป็นความรู้ นอกไปได้เลยนะคะ มีในข้อสอบด้วยนะ คำแรกค่ะ准备好了吗พร้อมหรือยังเอ่ย คำแรกเลยนะคะ ออกเสียงตาม老师เนาะ跟老师说ฝึกออกเสียงตาม老师动物园动物园动物园แปลว่าสวนสัตว์นะคะ แปลว่าสวนสัตว์ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะ เราซื้อก็จะมีเกี่ยวกับสัตว์นานาชนิดมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน跟老师读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะ动物园สวนสัตว์很好เก่งมากค่ะ接下来你们来看句子造句子เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคเกี่ยวกับคำศัพท์เมื่อกี้นะคะ动物园คำศัพท์เมื่อกี้แปลว่าสวนสัตว์ใช่ไหมคะเราซื้อก็จะแต่งประโยคสั้นๆมาให้นักเรียนนะคะโดยมีประธานเป็น我โอ้对不起ขอโทษค่ะกลับไปใหม่อีกรอบนึง โดยมีประธานเป็น我ตัวนี้นะคะสีเหลืองๆ我คือตัวฉันตัวข้าพเจ้าเอง我ประธานตัวนี้สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยในการแต่งประโยคเรามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เป็นตัวบุคคล พ่อแม่พี่น้องสาวพี่ชายน้องชายเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนรูปประโยคตรงนี้ได้เลยนะคะก็คำศัพท์ที่เราเคยเรียนมาก็สามารถเอามาดัดแปลงเข้าได้ ต่อไป สีขาวตรงนี้ค่ะชื่อเป็นคำกริยาแปลว่าไปวางหน้าสถานที่เราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคำว่าชื่อจะต้องอยู่หน้าสถานที่เสมอชื่อไปไหนล่ะคำศัพท์เมื่อกี้คือต้งอู้เหวียนก็ไปสวนสัตว์ไงคะต้งอู้เหวียนคือสถานที่ไปสวนสัตว์我去动物园ฉันไปสวนสัตว์ถ้าเราซื้อจะให้เปลี่ยนตัวสีแดงๆตรงนี้คือสถานที่ใช่ไหมคะเราซื้อจะให้เปลี่ยนสถานที่เป็นโรงเรียนฉันจะไปโรงเรียนเราจะใช้ว่า我去什么什么อะไรคะ学校对ใช่ใช่ค่ะหลายๆคนยังจำได้นะคะโรงเรียนก็คือ学校我去学校妹妹妹妹去学校เปลี่ยนประธานเป็น妹妹น้องสาว妹妹去学校โอเค很好เก่งมากค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะต่อไป คำนี้ค่ะ ออกเสียงตาม老师นะคะเหลาหูเหลาหูเสือเหลาหู很好เก่งมากค่ะเหลาหูแปลว่าเสือค่ะ มาดูรูปประโยคกันนะคะ เราก็จะล้อเลียนมาจากชื่อบทเลยนะคะรูปประโยคของเราเราซื้อก็จะใช้ประธานตัวเดิมก็คือ我我มีสองประโยคทำไมมีสองประโยคเราซื้อจะแต่งประโยคแบบใช้คำว่า喜欢กับ不喜欢不แปลว่าไม่ค่ะ不แปลว่าไม่ปฏิเสธไม่รักไม่เอาไม่ชอบไม่กินก็คือไม่ปฏิเสธคำกริยานะคะโอเค喜欢แปลว่าชอบฉันชอบฉันรักฉันเอาฉันต้องการเลยนะคะ喜欢ตัวนี้สีขาว我喜欢ฉันชอบ喜欢ตามด้วยสิ่งที่เราชอบเราชอบอะไร我喜欢老虎เราซื้อก็จะใช้ชื่อสัตว์ที่เราจะเรียนในบทนี้นะคะมาเติมหลังคำว่า喜欢เพื่อสร้างประโยคนี้ขึ้นมา我喜欢老虎ฉันชอบอะไรคะ老虎คือ เสือถูกต้องค่ะ我喜欢老虎ฉันชอบเสือทีนี้อีกรูปประโยคนึงเราซื้อไม่ต้องการชอบแล้วแต่ต้องการให้ใช้ในรูปของการปฏิเสธโดยใช้คำว่าปู้ ปู้ แปลว่าไม่ ปฏิเสธนะคะเป็นคำปฏิเสธวอปู้ฉันไม่วอปู้ชื่อปฏิเสธกริยาคำว่าชื่อแปลว่ากินฉันไม่กินแต่ในประโยคนี้เราซื้อให้ปฏิเสธคำว่าชอบฉันไม่ชอบวอปู้喜欢我不喜欢老虎我不喜欢老虎ฉันไม่ชอบเสือโอเค很好เก่งมาก เดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกพูดประโยคตาม老师นะคะ我喜欢老虎很好เก่งมากค่ะ我喜欢老虎แปลว่าฉันชอบเสือ ฝึกพูดประโยคปฏิเสธกับ老师อีกครั้งนึงค่ะ我不喜欢老虎อีกครั้งค่ะ一遍我不喜欢老虎很好เก่งมากค่ะ我不喜欢老虎ฉันไม่ชอบเสือนะคะต่อไป猴子ลิง猴子ลิง跟老师说一遍พูดตาม老师หน่อยนะคะ猴子猴子猴子ใช่ค่ะเก่งมากค่ะเราไปดูรูปประโยคกันเลยดีกว่าเราจะมาแต่งประโยคโดยใช้คำว่าชอบกับไม่ชอบเหมือนเดิมนะคะชอบคือ喜欢ไม่ชอบคือ不喜欢ค่ะ ประโยคแรกค่ะใช้ประธานเหมือนเดิมไหม我คือตัวฉันเอง我นักเรียนจะเปลี่ยนประธานได้ตลอดเลยนะคะก็เป็น他เขา你เธอ妈妈แม่妹妹น้องสาว哥哥พี่ชาย弟弟ได้เลยค่ะหรือจะเปลี่ยนเป็น老师老师喜欢老师不喜欢都可以ได้หมดเลยนะคะ เรามาดูประโยคแรก我喜欢猴子ฉันชอบ猴子คือลิง很好我喜欢猴子ฉันชอบลิงค่ะต่อไปในประโยคปฏิเสธใช้不ปฏิเสธ喜欢不喜欢ไม่ชอบค่ะ我不喜欢猴子ฉันยังไงคะฉันไม่ชอบลิง ทีนี้เรามาลองฝึกพูดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประโยคแรกนะคะ跟老师说พูดตาม老师นะคะ我不对不起ขอโทษค่ะดูประโยคแรกไม่ใช่ปูนะคะ喜欢อีกครั้งหนึ่งค่ะ我喜欢猴子很好เก่งมากค่ะ一遍อีกรอบค่ะ一遍นะคะ我喜欢猴子很好เก่งมากค่ะ我喜欢猴子ฉันชอบลิงมาดูประโยคปฏิเสธกันบ้าง我不喜欢猴子跟老师说พูดตามนะคะ我不喜欢猴子我不喜欢猴子ฉันไม่ชอบลิงโอเค很好เก่งมากค่ะพูดอีกรอบนึงนะคะ我不喜欢猴子很好เก่งมากค่ะ接下来你们来看蛇งู蛇งู ออกเสียงตาม跟老师说蛇蛇很好เก่งมากค่ะ蛇แปลว่างูมาดูการสร้างประโยค喜欢กับ不喜欢กันค่ะ蛇เมื่อกี้แปลว่างูใช่ไหมคะมาสร้างประโยค喜欢กับ不喜欢กันค่ะ不คือไม่ปฏิเสธนะคะเป็นคำปฏิเสธค่ะ不คือไม่ ประโยคแรกค่ะ我喜欢蛇我喜欢蛇ฉันชอบงู ประโยคที่สองด้านล่างค่ะ我不喜欢蛇我不喜欢蛇ฉันไม่ชอบงูค่ะ เดี๋ยวมาฝึกออกเสียงกันนะคะ跟老师说好吧我喜欢蛇我喜欢蛇很好เก่งมากค่ะ我喜欢蛇ฉันชอบงูนะคะ ประโยคด้านล่าง我不喜欢蛇我不喜欢蛇ฉันไม่ชอบงู โอเค很好เก่งมากค่ะ接下来鸟鸟นกนะคะ ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ跟老师说鸟鸟นกค่ะ โอเค เราไปดูรูปประโยคกันนะคะ ประโยคก็เหมือนเดิม เราซื้อก็จะใช้คำว่า喜欢กับ不喜欢喜欢คือชอบ不喜欢คือไม่ชอบค่ะ我喜欢鸟我喜欢鸟ฉันชอบนกนะคะ我喜欢鸟ฉันชอบนก ประโยคด้านล่างค่ะ我不喜欢鸟我不喜欢鸟ฉันไม่ชอบนกนะคะอ่ะ跟老师说อ่านประโยคเหล่านี้ตาม老师ออกเสียงนะคะ ฝึกออกเสียง我对不起我喜欢鸟我喜欢鸟很好我喜欢鸟ฉันชอบนกค่ะ ประโยคด้านล่าง我不喜欢鸟我不喜欢不喜欢鸟แป๊บหนึ่งนะคะ 鸟在哪里อยู่ไหน 鸟อยู่นี่ สักครู่นะคะ ข้อมูลหาย สักครู่ค่ะ มาแล้ว โอเค我不喜欢鸟ฉันไม่ชอบนกใช่ไหมคะเมื่อกี้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเหนียวแต่งประโยคได้คือ我喜欢鸟กับ我不喜欢鸟ต่อไปค่ะได้คำว่าช้างจิงลู่ช้างจิงลู่คืออะไรคะยีราฟนั่นเองนะคะช้างจิงลู่มาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคก็คือเราซื้อก็ให้แต่งประโยคเหมือนเดิมเลยค่ะคือ喜欢กับ不喜欢我喜欢长颈鹿ฉันชอบยีราฟ我不喜欢长颈鹿ฉันไม่ชอบยีราฟเดี๋ยวฝึกออกเสียงกับเราซื้อนะคะ我喜欢长颈鹿พูดตามอีกครั้งค่ะ我喜欢长颈鹿ฉันชอบยีราฟประโยคถัดมาค่ะ我不喜欢长颈鹿我不喜欢长颈鹿โอเค很好เก่งมากค่ะฉันไม่ชอบยีราฟนะคะดูคำศัพท์ถัดไปค่ะ狮子สิงโตเจ้าป่านะคะ狮子狮子คือสิงโตมาดูการแต่งประโยคกันค่ะแต่งประโยคเหมือนเดิมใช้คำว่า喜欢กับ不喜欢不喜欢ไม่ชอบ喜欢คือชอบ我喜欢你ฉันชอบเธอนะ我不喜欢你ฉันไม่ชอบเธอเลย มาดูคำว่า狮子我喜欢狮子我喜欢狮子ฉันชอบสิงโตประโยคด้านล่างค่ะ我不喜欢狮子我不喜欢狮子ฉันไม่ชอบสิงโตโอเค跟老师读一遍อ่านตามนะคะออกเสียงตาม老师我喜欢狮子ฉันชอบสิงโตเก่งมากค่ะ我喜欢狮子ด้านล่างค่ะ我不喜欢狮子我不喜欢狮子ฉันไม่ชอบสิงโต很好เก่งมาก ทันไหมเอ่ยถ้าไม่ทันนักเรียนสามารถเปิดคลิปมาดูย้อนหลังได้นะคะดูวิดีโอการสอนของเราซื้อย้อนหลังได้เพื่อทบทวนคำศัพท์การออกเสียงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะนักเรียนจะได้ไปทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ส่วนในส่วนของหน้านี้นะคะเพจนี้ก็ให้นักเรียนมาดู ลำดับการเขียน คำนะคะคำนี้ก็คือคำว่าสีควานเมื่อกี้คำว่าสีควานที่แปลว่าชอบเลยมันจะเขียนยากนิดนึงนะคะเราซื้อก็จะมีวิดีโอการเขียนมาให้ดูพร้อมกับแนบและวิธีการเขียนด้านข้างมาให้ดูคือตรงนี้นะคะซึ่งนักเรียน จะต้องนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคการแต่งประโยคจะต้องเขียนแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วดู วิธีการเขียนลำดับขีดปีซุนให้ดีๆนะคะตัวไหนเริ่มก่อนหลังยังไงวิธีการเขียนนักเรียนต้องจำและเขียนให้ถูกต้องนะคะนักเรียนเขียนผิดวิธีมาเราจะดูออกนะคะว่านักเรียน วางตัวอักษรผิดเขียนตัวอักษรผิด โอเค คำแรกก็จะเป็นสีควานแปลว่าชอบนะคะต่อไปมีคำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างมีคำว่าปู้ แปลว่าไม่ ปู้แปลว่าไม่นี่คือวิธีการเขียนคำว่าปู้นะคะ ต่อไป我ฉัน我ฉันนี่คือฉันนะคะใช้เป็นประธานในการแต่งประโยคได้เลย ดูต่อไป你你เธอคุณ นะคะ ก็ยังใช้เป็นประโยค แต่งประโยคได้นะคะถ้าก็ใช้เป็นประธานในการแต่งประโยคได้เช่นกัน ดูวิธีการเขียนกันไปเรื่อยๆมาม่า คุณแม่ค่ะมาม่าคุณแม่ก็ใช้เป็นประธานได้นะคะโอเคถัดไป มีคำว่ามาเสริมมาเผื่อนักเรียนบางคนนะคะอยากจะแต่งประโยคในรูปประโยคของคำถาม มาจะต้องวางอยู่ท้ายประโยคคำถามอย่างเช่นว ประโยคคำถามเราจะไม่พูดถึงตัวผู้พูดนะเราก็จะถามเพื่อนหรือถามบุคคลอื่นใช่ไหมอย่างเช่นเราจะถามว่าเธอชอบหมีแพนด้าไหม你喜欢熊猫吗你喜欢熊猫吗เธอชอบหมีแพนด้าไหมนะคะก็จะอยู่ในประมาณนี้ ไหมจะวางอยู่ท้ายประโยค มาถึงหน้าแบบฝึกหัดนะคะเลี่ยนสีแบบฝึกหัดมีแบบฝึกหัดให้นักเรียน ทำทั้งหมด10ข้อแบ่งเป็นการแต่งประโยคโดยใช้คำว่าสีควานจำนวน5ข้อตรงนี้บัง ตรงนี้มันดูมองไม่เห็นใช่ไหมคะคำชี้แจงก็จะเหมือนกับด้านล่างนี้นะคะก็คือ สีควาน5ประโยค สีควาน5ประโยคตัวอย่างเช่นมาม่าสีควานเหนียวแม่ชอบนกใช่ไหมคะหนูก็เปลี่ยนประธานได้เรื่อยๆเลยแล้วก็หรือจะเปลี่ยนสิ่งที่ชอบสัตว์ที่ชอบไปเรื่อยๆก็แต่งมาได้ให้ครบ5ประโยคนะคะสีควาน5ประโยคนะ ตัวอย่างที่2แบบการบ้านข้อที่2ก็คือแต่งประโยคใช้คำว่าปู้สีควานปู้สีควานไม่ชอบค่ะมา5ประโยคนะคะ ก็ตัวอย่างก็มาหมาปู้สีควานเหนียว แม่ไม่ชอบนกนะคะดังตัวอย่างที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้เป็นแบบนั้นเลยนักเรียนก็เปิดไปดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ดูแล้วก็ฝึกแต่งประโยคนะคะ เราซื้อจะแนบไฟล์ ตารางคัดคำศัพท์ไว้ให้เพื่อให้นักเรียนดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาทำการบ้านเราซื้อในไลน์ ในทุกๆชั่วโมงที่เราซื้อเข้าสอนออนไลน์ตรงนี้นะคะ ในคำชี้แจงข้อแรกนะคะ เมื่อกี้เราซื้อชี้แจงไปเบื้องต้นแล้วว่าข้างหลังนักเรียนจะไม่เห็นใช่ไหมคะจะมี background อยู่ก็จะเหมือนกันค่ะก็คือเราซื้อใช้คำว่า喜欢มา5ประโยคนะคะก็คือด้านบนก็คือใช้5ประโยคคำชี้แจงก็คือด้านหลัง5ประโยคนะคะเหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนใช้คำศัพท์ที่เรารู้นะคะที่เคยเรียนรู้มาแล้วหรือใช้คำศัพท์ในบทเรียนนี้ที่เราซื้อนำเสนอไปในวันนี้นะคะมาแต่งประโยคทำการบ้านค่ะ สำหรับวันนี้เราซื้อขอฝากนะคะ เนื้อหาการเรียนการสอนไว้แค่นี้再见บ๊ายบาย เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ